สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
เรามาเข้าเรื่องที่คุณอัญชลีก่อนนะครับคุณอัญชลีเนี่ยจากข้อมูลที่ผมทราบมาก็คือไป พำนักทำงานนะครับอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับตั้งแต่ปี เอ่อหนึ่งเก้าเก้าแปด
ไปตั้งแต่ปีหนึ่ง ประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้วตอนนั้นไปทำอะไรที่นั่นครับ
เอามาเอาก็ไปเป็นนักเรียนแล้วก็แต่งงานแล้วก็ทำงานให้กับทางบริษัทที่นี่ครอบครัวมีธุรกิจที่นี่แล้วก็ส่งของ วัสดุดิบกลับมาที่นี่ค่ะ
ก็คือไปกลับไปกลับอยู่ตรงนี้แต่ว่าพื้น
ค่ะ
หลักๆจะอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ
หลักๆจะอยู่ที่นั่นพอเรียนจบก็ทำงานก็อยู่ที่นั่น
ค่ะ
นะครับใช้ชีวิตที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับก็ปกติดี
ปกติดีค่ะ
นะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยมีคนบอกว่า ในข้อมูลบอกว่าปวดตามข้อ
ค่ะอยู่ๆก็ปวดข้อแล้วก็ออกเวลาออกเดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผื่นคันที่หน้านะฮะแล้วผื่นตามตัวเป็นแดงๆเป็นจ้ำๆนะ
อืม ครับอันนั้นเป็นตอนสักกี่ปีมาแล้ว
เอ่อตอนนี้ก็ประมาณประมาณสิบห้าปีแต่ยังไม่ทราบสาเหตุนะฮะจนกระทั่งเมื่อประมาณสักแปดปีเนี่ยก็ไปหาหมอแล้วก็เทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปัส
อ๋อ ครับ อืม ทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปัส
ค่ะใช่ค่ะ
อาการคืออะไรบ้างครับปวดตามข้อ
เอ่อปวดมากทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบเหมือนจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลยค่ะ
ปวดปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกหรือ
ปวดตามปวดตามข้อค่ะ
ปวดตามข้อทั้งร่างกายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
แล้วก็ออกแดดไม่ได้ค่ะ
โดนแดดไม่ได้
ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยฮะ
โอ้อย่างนี้อยู่เมืองไทยก็ไม่ได้สิฮะ
ก็ต้องเขามีเขามีเสื้อ ยู วี อะค่ะใส่
อ๋อต้องใส่เสื้อแขนยาวที่กันรังแสงด้วย
ป้องกันแดด ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาจะกลับมาก็ต้องป้องกันอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหทรมานไหมฮะ
ก็ชินแล้วอะค่ะ
เป็นสิบกว่าปีเลยเป็นสิบกว่าปีอาจารย์ครับผมขออนุญาตขอความรู้หน่อยครับลูปัสชื่อนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินมันโรคอะไรครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะลูปัสนี่ก็เป็นโรคที่แพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะคะโดยปกติเนี่ยร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาต่อต้านสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ โดยปกติภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยเขาจะจดจำได้ว่าอันไหนคือตัวเองอันไหนคือสิ่งแปลกปลอม
ครับ
อันนี้เป็นลักษณะภูมิคุ้มกันที่ปกตินะคะถ้าเชื้อโรคเข้าไปภูมิคุ้มกันจะ จำได้ว่านี่ไม่ใช่ของตัวเองเพราะฉะนั้นต้องจัดการทำลาย
อืม อือหือ
แต่ถ้าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองก็คือร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันอีกชนิดหนึ่งขึ้นมา
ครับ
ซึ่ง เขาจะจดจำไม่ได้ว่าอันไหนคือสิ่งแปลกปลอมอันไหนคือตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำลายตัวเองด้วย
อืม
ทีนี้จะทำลายตัวเองที่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนบางคนก็แสดงออกมาทางผิวหนังนะฮะ
ครับ
บางคนก็แสดงออกมากับระบบเลือด
อย่างปวดข้อนี่ก็เป็น
อ่าอันนี้ก็ไปที่ข้อ
อ่าฮะ
หรือไปที่ไตไปที่ปอดไปที่ ระบบประสาทก็มีอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนซึ่งจะไม่เหมือนกัน Systemic Lupus Erythematosus ที่เราเรียก เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวง
เออนั่นสิกำลังจะถาม
อันนั้นเป็นเป็นอาการขั้นท้ายๆแต่ของคุณอัญชลีนี่เข้าใจว่าอาการไม่ได้รุนแรงถึงขนาดนั้นเพราะว่าออกมาแค่ทางผิวหนังเป็น
อืม
อ่าใช่ค่ะ
butterfly butterfly rash คือเป็นผื่นปีกผีเสื้อค่ะพอเจอแดดปุ๊บก็จะขึ้นแดงเหมือนปีกผีเสื้อ
ผื่นแดง ครับครับ
นะคะ
ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกับโรค เอส แอล อี
ค่ะเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ว่าไม่ได้รุนแรงถึงขั้นนั้นนะคะ
ยังไม่รุนแรงเท่า
ค่ะ ซึ่งโรคเนี้ยถ้าเจอแสงแดดอะไรขึ้นมาก็จะเป็นผื่นแดงเป็นจ้ำขึ้นมาตามผิวหนังคือจะไวต่อแสง
อืม
ยู วี นะคะเพราะฉะนั้นถึงคนที่เป็นก็มักจะต้องใส่เสื้อผ้าที่กัน
ใช่ค่ะ
ยู วี เอาไว้
ดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับ
เออก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอก็ให้ทานยาประเภทพวกควินินนะคะที่ยานี้เป็นยาที่สำหรับคนที่เป็นมาลาเรียแต่เขาใช้รักษาโรคลูปัสได้ค่ะ
อืม คือทานไปแล้วไออาการปวดก็
มันก็โอหายไป
ก็ทุเลา
หาทุเลาไปค่ะ
แล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้น
อ่า
แต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจำ
ก็ทานวันละเม็ดค่ะ
วันละหนึ่งเม็ด
ค่ะ
แล้วดีไหมฮะอยู่ได้ไหม
ดีฮะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานนานๆจะไปทำลายตับ แล้วก็
อืม
ไม่ดีกับร่างกาย ดิฉันก็เลยพยายามศึกษาว่าจะมี อะไรอย่างอื่นไหมที่จะช่วยรักษา โรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยมันเพราะมัน
อืม
ขั้นสุดท้ายผลข้างเคียงก็จะจะทำให้ตับเราเนี่ยถูกทำลายไป
ศึกษาแล้วคาดว่ามันจะอาจจะมีผลต่อตับ
แล้วก็ตาด้วยทั้งสองอย่าง
แล้วก็ตาด้วยก็เลยอยากจะหาทางออกอย่างอื่น
ค่ะก็พอดีเจอกับดรพิเชษซึ่งเป็นเคยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
นะครับ ครับ
ดรพิเชษก็เลยบอกว่าลองลองทานตัวนี้ดูซิว่าอาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานมาประมาณปีกว่า
อืม เมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผล
หลังจากหกเดือนแล้วค่ะ
โอ้โหทานทั้งหกเดือนเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ออกเดินไปในแดดได้
อืม
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ถามหน่อยครับอาจารย์พิเชษครับว่า บิมไปทำอะไรในร่างกายคุณอัญชลีฮะ
ครับ
อาจารย์ลองให้คำตอบหน่อยนะฮะ
คือจริงๆ เอส แอล อี ลูปัสนะก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
การแพ้ภูมิตัวเองเกิดเกิดขึ้นเนื่องจากว่าในเม็ดเลือดขาวของเรา มี ที เอช สอง
ครับ
เยอะไป
เยอะไป
เยอะไป คือ ทีเอช
นะฮะ
สอง นี่เป็นสิ่งดีธรรมชาติถึงสร้างมานะครับ
ครับ
สร้างขึ้นมาเพื่อจะจัดการกับสิ่งแปลกปลอม อย่างเช่น สารก่อภูมิแพ้หรือหนอนพยาธิที่เข้าสู่ร่างกายแต่เวลามีมากเกินไปอย่างของกรณีคุณอัญชลีมีมากเกินไปมันก็ไปจัดการกับตัวเองนะครับก็เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองขึ้นมา
อืม ครับ ครับ อืม คือไอ้มากหรือน้อยเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ
ไม่
ไปโดนเชื้อโรคหรือว่าเอ่อมีสิ่งเร้าอื่นๆขึ้นมา
ครับ
มัน
อาจจะอย่างกรณีเนี้ยส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากต้นตอของกรรมพันธุ์ นะครับ
อ่ามีส่วน จากกรรมพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าพอเป็นโรคนี้เออเกิดจากเชื้อโรคอะไรหรือเปล่านะครับโรคบางโรคเกิดขึ้นได้โดยพฤติกรรมโรคบางโรคเกิดขึ้นได้โดยการสืบทอดทางพันธุกรรม
ครับ
นะครับ
แล้วเมื่อใช้แล้วกรณีคุณอัญชลีผมมาใช้ตอนตอนต้นๆ
ครับ
วิธีวิธีที่ผมบอกคุณอัญชลีไปก็คืออย่าเพิ่งหยุดยา
อืม
เพราะของเรามันไม่ใช่ยาของเราแค่เข้าไปแล้วปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ครับ
โดยการไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวเนี่ยเพราะฉะนั้นขอให้ค่อยๆลดไปนะครับ
อืม ครับ
คุณอัญชลีก็ทำตามนั้นแล้วก็สามเดือนก็ลดยาได้นะครับก็ก็แสดงว่ามันมีการตอบรับที่ดี
อืมฮึ
ก็สรุปก็คือว่าแคปซูลที่คุณอัญชลีทานเข้าไปเนี่ยมันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
แล้วก็ลดไอที่ ที เอช สอง ที่มันเกินเกินไปเนี่ยให้กลับสู่สภาวะสมดุล
อืม อืม